วันนี้มาบอกเคล็ดลับเปิดร้าน ยี่สิบ บาทให้ขายดีทำอย่างไร ขายวันละหลักหมื่นกำไรหลักแสนได้เลยนะครับ มาดูกัน เพราะว่าร้านนี้นะครับดูทำเลตั้งอยู่ใกล้ตลาดนะครับ ตรงข้ามตลาดตั้งจิตนุสรณ์เลย แล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านทองนะครับ ด้านนี้นะครับก็เป็นตลาดสดแล้วก็ข้างในก็จะมีตลาดกาดสีคำอีกอยู่ด้านในนะครับ เป็นทำเลที่ใกล้ของกินใกล้ตลาดนะครับ แล้วก็ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับ ร้านสะดวกซื้อก็เป็นทำเลที่ดี เปิดร้าน ยี่สิบ บาท หนึ่ง ทำเลต้องดี จะบอกเลยว่าตรงนี้เข้าตำราร้านขายดีเลยคือ หนึ่ง ใกล้ตลาด สอง ใกล้ร้านสะดวกซื้อ และ สาม นะครับ ใกล้ร้านของกินเยอะใกล้ชุมชน และนี่คือร้านดีจัง ยี่สิบ บาท จังหวัดน่านนะครับ มาดูกันครับ เข้ามาก็จะมีสินค้าหลากหลาย ด้านนี้เป็นเครื่องมือช่าง ด้านนี้เป็นสินค้าเครื่องครัวนะครับ เคล็ดลับก็คือทำเลหนึ่งทำเลดีนะครับ สอง สินค้ามากมายหลากหลายนะครับ สาม ก็คือบริการต้องดี อ่า เห็นไหมร้านนี้ก็จะกว้างประมาณ อ่า สองห้องนะครับ ของคูหา ด้านนี้จะเป็นสินค้ากิฟต์ช็อปต่างๆ อ่า มาดูด้านนี้กันต่อ อ่า จะให้ชมว่าสินค้าเราเยอะแยะมากมายขนาดไหน มาดูช่องนี้ อ่า นี่ สินค้าสำหรับเดี๋ยวคริสต์มาสปีใหม่กันนะครับ ก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลาย อ่า นี่มาดูนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวก อ่า ริบบิ้นต่างๆ กิฟต์ช็อปสุภาพสตรีต่างๆ โบผูกผมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นพวก อ่า เครื่องมือช่าง เครื่องมือต่างๆนะครับ จิปาถะ มาดูด้านนี้ดอกไม้ต่างๆ สวยงามเราก็มี แล้วก็พลาสติกหลากหลายนะครับ ด้านนี้ อ่า ดูด้านนี้ ดูด้านนี้ สินค้าเทศกาลปีใหม่เราก็มีอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวจะพาไปพบเจ้าของสาขาจังหวัดน่านกันนะครับ เฮียอธิโรธแล้วก็แม่หยุงนะครับ สวัสดีครับ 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 อ่า อันนี้เป็นดีจัง อ่า สาขาจังหวัดน่าน อันนี้อยู่ตรงไหนนะ ที่นี่
อันนี้เป็นหัวมุมสี่แยกระหว่างถนนข้าหลวง ตรงนี้ถนนข้าหลวง
อืม
อันนี้ถนนเจตบุตรนะครับ เป็นหัวมุมสี่แยกพอดี
อ่า ก็ใครๆที่อยู่จังหวัดน่านก็มาใช้บริการกันได้ ที่นี่ก็จะนอกจากมี ยี่สิบ บาท ก็จะมีสินค้าจับราคาด้วยนะครับ แล้วเราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เจ็ดโมงค่ะ
เปิดเจ็ดโมง
ปิด
ปิดประมาณสองทุ่ม
ปิดสองทุ่ม
สองทุ่มอ่า
ฮะประมาณสอง
ก็มาง่ายๆ อยู่ใกล้ๆเซเว่นอีเลฟเว่นเลยติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะ
ติดเซเว่น
ค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
ครับ ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ขายดีขายดี
ดีมากเลย
ต้องต้องต้องขายดีมากขายของ
มาก ครับ
<laughs>
ดีจังนี่ดีมาก
ดีมากเลยค่ะ
ครับ
ของน่าใช้
ก็
ค่ะค่ะ
อ่า
แล้วของเยอะสารพัดนะฮะเป็นพันๆกว่าอย่างเนาะ
คุณภาพดี <chuckles> ใช่ ใช่
อ๋อ
ก็ใครอยากจะให้เรานะครับ ดูแลเรื่องเปิดร้าน ยี่สิบ บาท ให้จัดการให้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเลย โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ มีโปรแกรมและบาร์โค้ดขายให้ด้วยก็ search ไปที่ดีจังทุกอย่าง ยี่สิบ บาทได้เลยนะครับ
บังเอิญทำเลตรงนี้ค่อนข้างดีนะฮะมันอยู่ระหว่างตลาดเอกชน
อ่า
ตลาดตั้งจินุสรณ์แล้วก็ทางซ้ายมือผมนี่เป็นตลาดราชพัสดุกรมธนารักษ์แล้วก็มีโรงเรียนสองโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆนะครับพอเย็นๆเหมือนที่ได้เรียนแล้วนะครับว่า
อ่า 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 ครับ
เด็กนักเรียนก็มาช่วยอุดหนุนด้วย
ครับ อย่างที่ผมบอกว่าการเปิดร้าน ยี่สิบ บาทเนี่ยทำเลเป็นอันดับที่หนึ่งเลยที่ต้องดีนะครับ อันนี้มันเข้าครบทุกอย่างเลยคือใกล้ร้านสะดวกซื้อ ใกล้ตลาด ใกล้ของกินที่ผมจะแนะนำเสมอว่าทำเลเนี่ยต้องใกล้ร้านของกินก็ได้ ใกล้ร้านสะดวกซื้อ ใกล้ตลาดได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดชุมชนนะครับ จะทำให้เราขายดีจริงๆอ่ะเวลาเราเปิดร้าน ยี่สิบ บาทเนี่ยเราลงทุนเท่ากันอ่ะของเราเนี่ยลงทุนได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านบาท สมมุติเราลงทุนเซ็ต สามแสน บาท เราลงทุนเท่ากันเหนื่อยเท่ากัน แต่ถ้าทำเลดีกว่า มันก็ขายดีกว่า เราเสียแค่ค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะโอเคปกติเช่าหมื่นหนึ่งเพิ่มขึ้นเป็นเป็นสองหมื่นแต่ยอดขายมันจะเพิ่มมากขึ้นเยอะกำไรจะมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
ก็ก็อย่างที่คุณเวทกรุณามาช่วยเปิดให้นะครับแรกๆก็มีตรงนี้
อ่า ครับ
อันนี้ขยาย
เข้ามาสี่เมตรทีนี้ขยายมาเป็นสิบ
อ่า เป็น
สิบเมตรเลย
อ่า
นะครับแล้วก็จะขยายต่ออีกนะครับ
อ่า
ทางด้านด้านโน้น
อ่า
ก็ก็ก็แสดงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ร้านเราก็เป็นเป็นที่พึ่งของอ่าชาวบ้านนะเนาะคือคือเราเราได้เอาของดีๆ
ใช่ฮะ ของดีราคาถูก
ของดีมาขายในราคาที่ถูกกันนะครับมีหมด
เท่านี้ถูก
เปิดร้าน ยี่สิบ บาทเนี่ยถ้าเราได้ทำเลดีๆนะครับอาจจะมียอดขายวันละ หมื่น ถึง สี่หมื่น บาทได้เลย เอาเฉลี่ยง่ายๆว่าถ้าเราขายวันละหมื่นกว่าบาทเนี่ยเราก็จะมียอดขายเดือนละประมาณ ห้าแสน กำไรก็อยู่ที่ประมาณแสนเศษๆนะครับสุทธิ ทีนี้อยู่ที่ว่าค่าใช้จ่ายของเราจะมีประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าเช่าอ่าทีสัก สองหมื่น สามหมื่น ค่าใช้จ่ายค่าพนักงานก็อีกสักประมาณสามถึงสี่หมื่นก็ยังเหลือกำไรเกือบแสน แต่ถ้าเราขายได้ถึงวันละ สองหมื่นเนี่ยเราจะมีกำไรหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือหลักแสนได้เลยนะครับ